สวัสดีครับนายเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับวันนี้มาติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะเปลี่ยนชุดใหม่ที่อู่ประกันรีออโต้สวิตนะครับ ราม2ตัวนี้ของเดิมเป็นตัวที่แถมมากับรถแล้วเกิดรถเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ทำให้ตัวโช้คมีปัญหาไปด้วย แล้วก็มาเปลี่ยนชุดใหม่ของ Dr.Door ให้ครับเปิดปิด4รูปแบบนะครับกดล็อกค้างไว้จากรีโมท กดล็อก3ครั้งนะครับโทษที ตัวนี้ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นให้เลย อันนี้เป็นชุดเดิมที่ติดมานะครับที่เป็นแถม ตอนที่ออกรถนะครับก็ถอดเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเป็นของ Dr.Door ตรงรุ่นนะครับ อันนี้เดี๋ยวทางอู่เขาจะต้องมาปิดสายงานเก็บสายให้เรียบร้อยนะฮะ ไม่มีระยงระยางเก็บให้เรียบร้อยทั้งหมดเลย แล้วก็กล้องนี้เราเก็บให้ใหม่นะครับเดิมทีเนี่ยเขาร้อยออกรูนี้เลยนะครับไม่ได้ร้อยขึ้นข้างบนเราก็เก็บงานให้ใหม่ กดปิดครับ กดปิดจากรีโมทก็ได้ก็ unlock 3ครั้งนะครับเหมือนกันทั้งเปิดทั้งปิด กดเปิดจากปุ่มเปิดเดิมกดเปิดได้เลย มีระบบกันหนีบระบบกัน ปิดกระชากและระบบกันเปิดกระแทกนะครับให้ดูระบบการปิดกระชากวุฒไม่รู้นะครับมาดึงปิด เขาจะลงให้เลย เพราะนั้นเป็นการ safety ของตัวโช้คนะครับไม่ให้เกิดความเสียหาย การเปิดการกระแทกนะครับมุดถ้าเปิดมามีอะไรขวาง เขาจะหยุดให้นะครับ ก็คือไม่ขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้นไม่ขืนขึ้นต่อไม่เปิดไม่เกิดความเสียหายกับตัวโช้ค แล้วก็ระบบกันหนีบ มี kick sensor นะครับ เท้าเตะ เท้าเตะเปิดได้ปิดได้นะครับ ระบบกันหนีบ ปิดโดนตัว มันก็จะเด้งขึ้นให้นะครับ เซ็นเซอร์เท้าเตะปิด เปิดปิดภายในรถนะครับก็จะมีสวิตช์อยู่ด้านหน้า ตัวนี้เป็นแบบ safety นะครับคุณจะต้องทำการสั่งงานแบบกดค้างนะครับ ฝาท้ายถึงจะทำงานให้เพราะถ้าไม่กดค้างมันจะไม่ทำงานเป็นระบบ safety นะครับให้เรา ตั้งใจกดนะครับเพื่อไม่เกิดความผิดพลาดบางทีเผลอไปกดโดนอะไรเงี้ยฝาท้ายมันไม่ได้ขึ้น auto ให้ ถ้าเป็นระบบเก่าอะนะครับมันจะกดปุ๊บขึ้นปั๊บเลยเพราะนั้นไม่มีความปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับ Mitsubishi Xpander นะครับ Pajero ก็สามารถติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้าได้ครับสนใจติดตั้งติดต่อได้เอกครับ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ สินค้ารับประกัน 1 ปีนะครับ รุ่นนี้ปิดนุ่มปิดเงียบนะครับ แข็งแรงทนทาน ไม่ว่าจะเป็นนิสสันเทอร่า New Pajero MU-X นะครับ ก็สามารถติดตั้งรุ่นนี้ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณอูรีออโต้สวิตด้วยครับ ที่ไว้วางใจเรียกใช้บริการนะครับ สวัสดีครับ